สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงม้าอรนภาครับท่านตอนนี้ก็เป็นที่เดือดระอุอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากที่มีประเด็นดราม่ามาชั่วนาตาปีแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าเจ้าตัวได้เดินทางไปเล่นทะเลนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ใส่ชุดอะไรประมาณนี้นะเนี่ยโอ้ยทัวร์ลงยับเยินกันเลยทีเดียวครับท่านม้าอรนภาก็ออกมาโอดนะเนี่ยยังไม่พออีกเหรอเนี่ยตอนนี้ฉันออกจากวงการมาแล้วยังตามมาได้อีกอะไรประมาณนี้เดี๋ยวจะเอามาแถลงครับท่านส่วนอีกเรื่องหนึ่งวันนี้ที่ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมเรื่องการเลือกสวครับท่านคนดังหลายภาคส่วนนั้นตกรอบนะครับท่านผู้ชมอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวใครบ้างจะเนี่ยหมอเหรียญทองแน่นหนาครับท่านคนแรกกันเลยนะเนี่ยที่ผมเห็นข่าวเรื่องอะไรบ้างโดยหมอเหรียญทองนะครับท่านผู้ชมสละสิทธิ์ครับท่านในการที่จะจับฉลากอะไรสักอย่างหนึ่งเหรียญทองไม่ได้ไปต่อแล้วเว้ยเฮ้ยในการเลือกตั้งสวระดับประเทศในการเลือกสวระดับประเทศนะครับท่านผู้ชมโวลั่นครับท่านเราต้องดูสารรูปสารร่างตัวเองด้วยอย่าหลงว่าตัวเองดังอะไรประมาณนี้ ข่าวนี้ออกมานะเนี่ยผมอะไรโอ้โหสะอึกเลยนะครับท่านผู้ชมผมงงเหลือเกินกันเลยทีเดียวนี่มันใช่เหรียญทองตัวจริงหรือไม่อะไรประมาณนี้ก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้ตัวจี๊ดนะครับท่านผู้ชมหรือว่าคนดังหลายภาคส่วนแห่ตกรอบครับท่านในการเลือกสวด้านหมอเหรียญทองครับท่านโชว์ skill นั่นเนี่ยสละสิทธิ์ในการจับฉลากไว้เฮ้ยไม่ขอจับฉลากด้านสันทนะหรอจ้าหลังจากที่ไปโลจะไปพบทักษิณนะครับท่านผู้ชมทักษิณก็ไม่ให้เข้านั่นเนี่ยดีไม่ให้ผู้อะไรวะคนที่ช่วยเฝ้าบ้านนี้ไล่ตะเพิดนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ออกมาเดือดครับท่านแฉทักษิณเมื่อวันก่อนนะเนี่ยบอกว่าเนี่ยเป็นคนพาหรือว่าสนับสนุนให้เสียโจ้ปัตตานีอะไรหนีไปแล้วเป็นอย่างไรต่อเพิ่งรู้ครับท่านสันทนะนะเนี่ยโอ้ยตกรอบด้วยนะครับท่านผู้ชมหรือไม่ก็น่าจะใช่หรือเปล่าไม่อาจแน่ใจโวยพิรุษนะเนี่ยแล้วก็สมชัยเสียดายแต่ไม่เสียใจสมชัยศรีสุทธิยากรก็ตกรอบนะครับท่านผู้ชมสันทนะก็คาดว่าจะตกรอบหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าแต่หมอเหรียญทองครับท่านสละสิทธิ์นะเนี่ยในการจับฉลากพร้อมกับคุยลั่นครับท่านเราต้องดูสารร่างตัวเองด้วยอะไรประมาณนี้อย่าหลงว่าตัวเองดังนะครับท่านผู้ชมโอ้โหไม่อยากเชื่อครับท่านว่าจะได้ยินออกมาจากในหมออะไรวะเหรียญทองโอ้จะไปหลงกับหมอว่าลงด้านสมชายวงศ์สวัสดิ์ตกรอบไปแล้วใช่ไหมจ๊ะเนี่ยไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมหลังจากใช้เวลาอัดกันมาเนิ่นนานครับท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีครับท่านผ่านฉลุยในการเป็นเลือกอะไรวะสวเชียงใหม่นะเนี่ยส่วนต้านารากรติยายนครับท่านผู้ประกาศข่าวชื่อดังตกรอบโดยสมชายวงศ์สวัสดิ์ครับท่านได้10 เต็ม 10กันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้สมชายวงศ์สวัสดิ์ไขว้เข้ารอบไขว้นะครับท่านผู้ชมเลือกสวเชียงใหม่ครับท่านรู้สึกว่าจะได้คะแนนสูงที่สุดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งในประเทศนะครับท่านผู้ชมอะไรทำนองนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านโคราชเลือกสวระดับจังหวัดคึกคักคนดังแห่ใช้สิทธิ์อะไรประมาณนี้แล้วก็มีคำถามมาถึงผมอีกแล้วนะเนี่ยบอกว่าเฮ้ยตอนนี้นายสัมภาษณ์ว่างไหมเฮ้ยจะสัมภาษณ์ผมเหรอบอกไม่ใช่นายสัมภาษณ์นะพี่ชายเอโบเสกสกลนักร้องหนุ่มหน้ามนคนเสียงดีโทรพี เนรคุณไม่มีนะครับท่านผู้ชมอันนี้โชว์ให้ฟังว่าไม่มีตกรอบหรือไม่ ยังไม่แน่ใจนะครับท่านแต่ถ้าเกิดสมมติเข้ารอบได้นี่โอ้ยก็ต้องปรบมือให้อย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวโดย อะไรวะเนี่ย ก็มีมากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชมนครศรีธรรมราชนายสัมภาษณ์อัฏฐาวงศ์อดีตสสเขตอะไรก็ว่ากันไปครับท่านพี่ชัยโบเสกสกลนั่นเนี่ยหรือแลมโบอีสานครับท่านโอ้ก็รู้สึกว่าจะผ่านด้วยนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้หรือจะไม่ผ่านนั่นก็ไม่อาจแน่ใจแล้ววันนี้ก็ช่างกันมันไปก่อนครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้หมอวรงค์ครับท่านหน้าแตกยับเยินพังคารูเมนเลยหรือเปล่านั้นไม่อาจบอกได้หลังจากที่ออกมาปูดนะเนี่ยเฮ้ยทักษิณมีการหนีไปแล้วหรือเปล่าควบคู่กับจตุพรนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ใบหน้ามีใบหน้าเป็นอาวุธตามที่ประชาชนบอกออกมาหรือไม่นั้นอย่าไปพูดแบบนี้นะครับท่านผู้ชมบูลลี่เรื่องแบบนี้มันไม่ดีครับท่านอันนี้ออกมาจากใจเว้ยเฮ้ยสู้หรือเพ่นจตุพรนั่นเนี่ยโวยทักษิณเว้ยเฮ้ยอย่าตาขาวอะไรประมาณนี้แล้วก็อย่าอ้างป่วยเบี้ยวนัดอัยการส่งฟ้อง112นะครับท่านผู้ชมควบคู่กับไอ้วรงค์พอดีเลยครับท่านหลังจากหมอวรงค์นั้นเนี่ยโรคโผล่หัวกระบาลครับท่านหลังจากช่วงนาตาปีมันก็สอบตกมาอย่างไม่หยุดยั้งนะเนี่ยเมื่อสมัยปี62ครับท่านลงสมัครเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมโอ้ยเขต1พิษณุโลกที่เดียวที่เดิมที่แพ้แล้วเกิดอะไรขึ้นจ้า ได้มาเป็นอันดับ3ก็หนักหน่วงพอแรงแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วรอบก่อนล่ะจ้าไอหมอว่าลงไม่กล้าลงแล้วเว้ยเฮ้ยสสเขตกูไปลงปาร์ตี้ลิสต์ดีกว่าทั้งประเทศนะเนี่ยไม่คะแนนมันน่าจะถึง 300,000 เสียงกูจะได้เข้าไปในสภาพิษณุโลกเขต1ล่ะจ้าส่งเลขาส่วนตัวมาลงรู้สึกว่าได้คะแนนหลักร้อยนะครับท่านหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ต้องเติมไว้เป็นเครื่องหมายคำถามแต่ถ้าเกิดว่าลงสนใจปี๊บนะเนี่ยติดต่อเข้ามาได้ถามมึงจะให้ฟรีหรือไม่ให้ฟรีนะครับท่านผู้ชมขายครับท่าน ขายทุกอย่างยกเว้นจิตวิญญาณที่ยังไม่ขายเพราะไม่รู้อีแหลงผือดีในขณะที่ว่าลงครับท่านออกมาโอดโอนเนี่ยเฮ้ยจะมีการหนีไปแล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ไม่อาจแน่ใจแต่ทักษิณครับท่านแวะกินห่านพะโล้มื้อเที่ยงร้านชั่วคิมเฮงชั่วคิมเฮงกูจะไปชั่วซะแล้วเมื่อกี้หลังนายวรงค์โพสต์เข้าโรงพยาบาลพระราม 9เมื่อคืนนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็หน้าแตกยับเยินครับท่านพังคารูบ้านกันเลยทีเดียวก็อาจจะเป็นได้นะเนี่ยสำหรับเรื่องนี้เฮ้ยถ้าเป็นผมคงจะต้องเอาหน้ามุดตุ่มแล้วนะครับท่านผู้ชมถามทำไมต้องเอาหน้ามุดตุ่มจ้ามันพลาดเรื่องแบบนี้ มากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่เดี๋ยวเรื่องม้าอรนภาตอนนี้ทะเลร้อนฉ่าเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดมุดทะเลไม่ร้อนฉ่าปลากระพงครับท่านว่ายน้ำไปเก็บมาเองหรือเปล่านั้นก็คงจะเกินความสามารถผมนั่นเนี่ยปลากระพงทุบครับท่านปลาเห็ดโคนทุบก็มี180 กรัม150 บาทครับท่านแล้วก็อันนี้ก็ขายดีสุดในช่องแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ตีคู่มากับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็ปลากระพงทุบอันนี้คือกล้วยหอมทองอบกรอบครับท่าน300 กรัมนะเนี่ย150 บาทรสธรรมชาติครับท่านแต่อันนี้ธรรมชาติสร้างสรรค์ไม่ได้ธรรมชาติลงโทษเหมือนกับไอ้ใครบางตัวนะครับท่านผู้ชมเอ้ยลูกหยีฉาบลูกหยีกวนปลาหมึกหยองมีหมดทุกอย่างยกเว้นของที่ไม่มีมีทุกอย่างยกเว้นของที่ไม่มีนะครับท่านผู้ชมยังไม่หมดครับท่าน add ไลน์ Nut View ช็อปสั่งซื้อกันเข้ามาได้ Nut View โนสลิมคือเสื้อนะครับท่านผู้ชม400 บาทพร้อมส่งขอบคุณท่านทั้งหลายมาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแล้วก็ลืมว่าเนี่ยลืมโกนหนวดนะครับท่านผู้ชมพลาดแล้วกูวันนี้แต่ไม่เป็นไรครับท่านในกล้องมันยังจะไม่เห็นอาจจะยังไม่เห็นขึ้นทุกวันครับท่านโกนละ 4-5 ชั่วโมงมันก็ขึ้นแล้วเฮ้ยแต่ว่าเนี่ยผมมีโครงการแล้วนะเนี่ยหันมาไว้หนวดแล้วถามทำไมต้องหันมาไว้หนวดด้วยไว้ใจแล้วมันเจ็บนะครับท่านผู้ชมไว้หนวดดีกว่าครับท่านก็ต้องขอขอบพระคุณท่านทั้งหลายที่ยังเข้ามาแชทสดอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมแม้ว่าประชากรประชาชนจะหายไปอย่างไม่หยุดยั้งช่วงนี้ก็ไม่อาจแน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร หรือจะแน่ใจนั้นก็มีคำตอบอยู่ในใจนะครับท่านผู้ชมแต่เงียบไว้จะดีกว่าส่วนตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นไหมจ๊ะอ๋อเจอข่าวนี้แล้วสมชายวงศ์สวัสดิ์ได้คะแนน10ครับท่าน10คะแนนสูงสุดในกลุ่มเข้ารอบสวระดับประเทศโดยตอนนี้ครับท่านธนพรศรียางกูลหรือว่าอาจารย์หม้อห้อมนั้นเนี่ยก็ได้ออกมาฟันธงว่าสมชายวงศ์สวัสดิ์นี้จะได้เป็นประธานอะไรวะเนี่ยสวนะครับท่านผู้ชมวุฒิสภาอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียววันนี้ก็ต้องติดตามครับท่านว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆเขากลับมาแล้วครับท่านเจอดราม่าขุดเรื่องเก่านะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับท่านม้าอรนภานั้นเนี่ยโรครับท่านใส่ชุดว่ายน้ำอวดความแซ่บในวัย69ปีแต่ไม่วายมีดราม่าเรื่องเมื่อนานมาแล้วครับท่านม้าอรนภาโผล่ลังกวีนั้นเนี่ยเที่ยวอย่างเหลือเกินครับท่านใส่ชุดว่ายน้ำอวดความแซ่บในวัย96ปีไม่ใช่69 ปีโอ้ยกูไปสลับแล้วแต่ไม่วายดราม่าเรื่องเมื่อนานมาแล้วเพราะออกจากวงการมาแล้วนั่นเนี่ยยังไม่สาแก่ใจเหรอแล้วเรื่องราวมันเป็นเพราะอะไรจะเนี่ยเกี่ยวกับดราม่าเรื่องการเมืองเมื่อสมัยอดีตนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยม้าอรนภาเขาอุตส่าห์แต่งชุดว่ายน้ำในวัย96เอ้ยไม่ใช่69นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยเขาแก่แล้วเขาก็ยังหุ่นดีอะไรประมาณนี้ถามน้องหนูบอกเองเหรอบอกไม่ใช่ว่ะไปเจอในคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมแล้วสักพักผมทำอย่างไรต่อแต่ไม่อาจโชว์ภาพได้นะครับท่านพ่อนั่งอยู่ข้างๆครับท่านเฮ้ยเราก็คิดในใจว่าเฮ้ยจะเห็นคนเดียวไม่ได้ พ่อเป็นเหยื่อหน่อยเว้ยเฮ้ยต้องเห็นด้วยพอโชว์ปุ๊บเป็นอย่างไร เอาอะไรมาให้กูดูบอกไม่ได้พ่อเนี่ยลูกเห็นแล้วพ่อก็ต้องเห็นด้วยถามทำไมมึงต้องโชว์แบบนี้มันจะได้เสมอภาคกันไงอะไรประมาณนี้อุ้ยก็ไม่รู้จะทำผืนดีนะครับท่านผู้ชมไม่ไหวครับท่านดราม่าทัวร์ลงยับเยินไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเมื่อได้มีเพจดังครับท่านนำภาพของม้าอรนภาไปโพสต์กับเขียนชื่นชมในการดูแลตัวเองแต่กลับมีชาวเน็ตบางส่วนเข้ามาคอมเมนต์บูลลี่เหยียดนะเนี่ยเพราะเรื่องการเมืองที่ผ่านมานานแล้วม้าอรนภาสุดเดือดครับท่านโพสต์ข้อความอะไรสักอย่างหนึ่งเพจอะไรจ๊อกจ๊อกจ๊อกเอารูปดิฉันไปลงและเขียนชื่นชมในการดูแลแต่มีคนเข้ามาบูลลี่ดิฉันและเหยียดตัวดิฉันด้วยอะไรประมาณนี้ด้วยเหตุเรื่องการเมืองเมื่อนานมาแล้วไม่จบสักทีเหรอเนี่ยจบได้แล้วหรือไม่นี่ก็ออกจากวงการมานานแล้วนะยังไม่สาแก่ใจอีกเหรอท่านทั้งหลายอะไรประมาณนี้แต่ท่านทั้งหลายไม่มีผมเติมให้เองนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยดับฝันผมเลยนะเนี่ยในใจก็เฝ้ามองนะครับท่านผู้ชมม้าอรนภาจะต้องกลับวงการแล้ววงการไหนไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมบางคนก็บอกว่าวงการสีกากีบอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยอันนั้นบิ๊กโจ๊กยังโดนกลับมาได้หรือยังไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ผมก็ต้องเอาใจเชียร์บิ๊กโจ๊กนะครับท่านถามทำไมล่ะจ๊ะก็เพราะว่าไอ้ช่องที่ไม่ค่อยถูกกับผมนี่มันชอบบิ๊กโจ๊กนะครับท่านผู้มันไม่ค่อยชอบบิ๊กโจ๊กผมก็เลยต้องชอบแล้วเป็นอย่างไรต่อไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวด้านตอนนี้ครับท่านหลังจากที่หมอวรงค์นั้นเนี่ยโวลั่นครับท่านหวั่นเหลือเกินหรือเปล่านั้นไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชมคัดบือเอาใหม่วันแมวปูหลุดคดีว่าเฮ้ยเปิดกิจกรรมค้านนิรโทษกรรมเหมาเข่งครับท่านจากม็อบไหนจะเนี่ยม็อบกระจุกยุกอุยหมออ้อยนะครับท่านผู้ชมคปทส้นตีนส้นมือควงกองทัพทำไม่รู้ทำอะไรบ้างนะเนี่ยเปิดกิจกรรมค้านนิรโทษกรรมนึกว่าคนจะเยอะแล้วเป็นอย่างไรบ้างจ้าเยอะที่ว่านี้ก็คือพื้นถนนที่ว่างเปล่านะครับท่านผู้ชมไอ้บางคนก็เหลือเกินอีกแล้วนะเนี่ยไม่เข้าใจกุศโลบายเขาถามทำไมเหรอน้องนัทเนี่ยคนเขาน้อยจริงนะไม่ใช่ เขาเว้นระยะห่างนะครับท่านผู้ชมอาจจะกลัวโควิดกลับมาง่าไปแดกหัวกับบาลายตัวก็อาจจะเป็นได้แต่ละคนขึ้นเวทีว่าลงพี่น้องพร้อมจะแพ้อีกไหมเอ้ยไม่ใช่โอ้ยสอบตกจนชินขออภัยขออภัยพี่น้องรอบหน้าเนี่ยอยากจะให้ผมลงสสเขตพิษณุโลกไหมอันนี้ไม่มีนะเนี่ยเติมให้ล้วนๆเลยเว้ยเฮ้ยวรงค์เพราะว่าผมชื่นชอบหมอวรงค์หลอกนะเนี่ยไม่งั้นจะพูดทำไมเอ่ยหมอวรงค์รอบหน้าไปลงสมมติมีคนข้างล่างวรงค์รอบหน้าก็ลงสสเขตไหมเนี่ยเขตหนึ่งพิษณุโลกอะไรประมาณนี้แล้วก็อีกคนนึงล่ะจ้าที่ผมคิดถึงตอนนี้นะครับท่านผู้ชมชวนหลีกภัยครับท่านหลังจากตอนนี้เป็นดราม่าคารากระซังเกี่ยวกับเรื่องตัวผมนี่เลยเป็นคนใต้ภาษาอะไรทำไมทรยศชนชั้นตัวเองไอ้เราก็ถามมึงกูทรยศชนชั้นตัวเองยังไงวะเนี่ยเป็นคนใต้ไม่เลิกประชาธิปัตย์นี่เฮ้ยเกิดมานะเนี่ยเหมือนกับว่า เสียอะไรสักอย่างหนึ่งเกิดนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แล้วกูก็ถามแล้วผมก็ถามกลับไปว่าเฮ้ยโอ้โหภูมิใจมากเหรอเนี่ยได้ชวนเป็นนายกตั้งสองสมัยภาคใต้เจริญเหลือเกินนะถามเจริญยังไงถนนบ้านตัดเข้าบ้านมันมีหรือยังไม่รู้นะครับท่านผู้ชมออกมาแบบนั้นออกมาแบบนี้แม่มึงเอ้ยขอบคุณนะเนี่ยขอบคุณประยุทธ์ที่ให้งบทำถนนไม่เหมือนยิ่งลักษณ์ไม่เหมือนทักษิณแล้ววันนี้เป็นอย่างไรต่อชวนหลีกภัยครับท่านโร่โผล่หัวกระบันเสลอไปสังเกตการณ์นะครับท่านผู้ชมอันนี้ประชาชนบอกออกมานะเนี่ยสะเทือนใจอีกแล้วใช้คำว่าเสลอกับหัวชวนของผมได้อย่างไรโดยตอนแรกเว็บแรกที่เห็นนะครับท่านผู้ชมใจตกไปอยู่ตาตุ่มเลยครับท่านหัวใจเต้นสั่นละรัวเล็กน้อยถึงปานกลางนะเนี่ยเฮ้ยชวนหลีกภัยไปสังเกตการเลือกตั้งเฮ้ยมันจะคล้ายๆกับสมัยกปปสปิดหีบเลือกตั้งหรือไม่สุดท้ายผมก็ไปดูโอ้นายชวนเข้ามาด้วยหัวใจนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่รู้ว่าจะมาทำไมเหมือนกันครับท่านน่าจะเวลาแล้วเนี่ยไปฟื้นฟูพักตัวมันเองจะให้ดีกว่านี้ก็น่าจะดีนะครับท่านผู้ชมอยู่มาช่วงนาตาปีแม่มึงเอ้ยยางไม่เคยผัดใบเลยครับท่านและพอตอนนี้ล่ะจ้าราคายางดีขึ้นหน่อยนะครับท่านผู้ชมประชาธิปัตย์นี่มันก็จะต้องออกมาเคลมครับท่านเฮ้ยรู้หรือไม่เนี่ยสาเหตุที่ยางราคาดีไม่เกี่ยวกับการปราบยางเถื่อนไม่เกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับอะไรชวนมึงบอกมานายเวนเกี่ยวกับเรื่องยางผัดใบนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าสมัยที่มันแม่มึงเอ้ย เดี๋ยว ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเลือกสวคึกคักครับท่านกกตคุมเข้มนะเนี่ยขนาดชวนหลีกภัยครับท่านโผล่หัวกระบาลไม่รู้ไปทำหอกดาบอะไรดอดเข้าไปสังเกตการณ์นะครับท่านผู้ชมดีไม่พกนกหวีดไปด้วยอันนี้ไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชมแต่เมื่อช่วงนาตาปีเคยควงนกหวีดครับท่านออกไปเป่านกหวีดจน ปังยับเยินกันเลยทีเดียวจังหวัดตรังเว้ยเฮ้ยเลือกสวระดับจังหวัดคึกคักครับท่านอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวด้านกกตสั่งคุมเข้มนะเนี่ยเพื่อให้ทุกอย่างเรียบร้อยทั้งสั่งห้ามบุคคลอื่นเข้าไปในห้องประชุมและไอ้ชวนมันเข้าได้ไง ไม่ใช่ใช่ไหมวะพร้อมกับติดกล้องวงจรปิดโดยรอบขณะที่ชวนหลีกภัยดอดเข้าสังเกตการเฮ้ยชวนหลีกภัยเอ้ยไปเข้าสังเกตการข้างในที่เขาไม่ให้เข้าหรือว่ามึงอยู่ข้างนอกอันนี้ต้องเอาให้แน่นะเว้ยเฮ้ยถามทำไมเหรอจ๊ะเนี่ยเฮ้ยประชาชนเท่ากันเว้ยเฮ้ยมึงกับกูก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดมันเข้าได้คนอื่นก็ต้องเข้าได้เว้ยเฮ้ยประชาชนทั้งหลายฟังอยู่อย่ายิ้มนะเนี่ยถ้าเกิดชวนเข้าได้อย่าไปยอม เลือกสวระดับจังหวัดตรังคึกคักกกตสั่งคุมเข้มเพื่อให้ทุกอย่างเรียบร้อยทั้งสั่งห้ามบุคคลอื่นนะเนี่ยเข้าไปในห้องประชุมพร้อมติดกล้องวงจรปิดโดยรอบขณะชวนหลีกภัยครับท่านโผล่หัวกระบาลล่อไปดอดสังเกตการอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ยังไม่อยากอ่านเยอะนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดสมมติไอ้ข้างในที่มันไม่ให้เข้านี้แล้วชวนหลีกภัยเข้าได้นี้ท่านทั้งหลายอย่าไปยอมอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวครับท่านคนเท่ากันนั้นเนี่ยแม้ว่ามันจะเคยเป็นนายกรัฐมนตรีอะไรมาแล้วตอนนี้ล่ะจ้าที่ไปขอถนนอยู่นะครับท่านผู้ชมกูก็เหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านก็ไม่รู้ว่าอีทำผือดีนะเนี่ยดีมันไม่ไปปิดถนนไม่ไปปิดอะไรวะเนี่ยคูหีบคูหาเลือกตั้งไม่มีนะครับท่านผู้ชมวันนี้ประชาชนชอบพูดออกมาแบบนี้ก็ไม่อาจจะดีนะครับท่านเพราะในชวนนี้เขาอาวุโสแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ผมยังสะใจไม่หายขอรีเมคสักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านหลังจากเศรษฐานั้นเนี่ยดูจะนิ่มๆนะครับท่านผู้ชมแต่ฟาดนายชวนของผมนี่ได้แทบมุดดินกันเลยทีเดียวครับท่านชอบเหลือเกินกันเลยทีเดียวซัดนั้นเนี่ยแทบหัวทุ่มเมนกันเลยทีเดียวครับท่านมุกเก่าๆเว้ยเฮ้ยมึงเลิกใช้ได้แล้วนาทีโต้กันเดือดเศรษฐาเอาคืนชวนหลีกภัยครับท่านอย่างยับเยินกันเลยทีเดียวเพื่อไทยร่วมท้วงนั้นเนี่ยชวนสวนกับความชั่วอยู่เหมือนเดิมเฮ้ยทำไมชวนหลีกภัยบอกถึงตัวเองแบบนี้หรือจะบอกถึงเพื่อไทยหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ความชั่วคงที่ความดีคงทนอะไรนั้นผมไม่รู้ครับท่านแต่รู้อย่างเดียวนะเนี่ย ภาคใต้ก็เจริญนะครับท่านผู้ชมถามเจริญสมัยชวนเหรอไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านเห็นมันสรรเสริญเยินยอกันเหมือนกับเป็น บิดามารดากันเลยนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ส่วนผมล่ะจ้าทรยศชนชั้นตัวเองเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่ลิ้วล้อชวนมันออกมาหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจ โอ้ถ้าเกิดแบบถ้าเกิดต้องเลือกแบบนายชวนนี้ยอมทรยศชนชั้นตัวเองดีกว่านะครับท่านผู้ชมอย่าไปเลือกครับท่านกับคนแบบนี้นะเนี่ยอันนี้ประชาชนบอกออกมานะผมก็บอกว่าให้ดูนายชวนใหม่นะแล้วดูใหม่เป็นอย่างไรดูใหม่ก็ไม่ดูเก่านะครับท่านผู้ชม50 ปีก่อนเป็นอย่างไรยังไม่พัฒนาเลยครับท่านส่วนหมอวรงค์อย่าเพิ่งยิ้มปูดได้ข่าวทักษิณชินวัตรแอบแอดมิดโรงพยาบาลเมื่อคืนนี้เชื่อประวิงเวลาเบี้ยวอัยการสูงสุดสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าโอ้ยหน้าหักพังยับเยินนะครับท่านผู้ชมแทบจะไปหาหมอหมอไม่อาจรับเย็บด้วยครับท่านทักษิณนะครับท่านผู้ชมสยบข่าวลือครับท่านหลังจากมีข่าวลือนั่งเรือหางยาวเพ่นหนีบ้างนะเนี่ยอ้อมไปทางนั้นแล้วก็จะไปออกทางแหลมกูโทบอ้อมขึ้นไปฝั่งยุโรปสยบลือแผ่นหนีเพ่นหนีครับท่านเปิดภาพทักษิณโผล่กินอาหารพะโล้ย่านดังร้านดังย่านกรุงเทพกีทาอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมทีนี้ว่ารงจะเป็นอย่างไรต่อไปจะไม่รู้เหมือนกันว่าจะดูพังพงพรละจ้า อันนั้นก็ <laughs> ฟันธงไม่ค่อยถูกอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยว่ะถ้าเกิดผมมีจตุพรนี้มาเป็นเสาหลักนี่มันจะดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมให้ตัวจตุพรจะเข้าซื้อทองแท่งตรงไหนดีวะเนี่ย 40,000 ได้ไหมเนี่ย 43,000 ได้หรือเปล่าถ้าจตุพรบอกได้ล่ะจ๊ะอย่าเพิ่งซื้อนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวทองดิ่งแน่เลยแล้วถ้าเกิดมันบอกให้เข้าซื้อล่ะ ถ้าเกิดบอกอย่าเพิ่งเข้าซื้อล่ะซื้อสวนได้เลยนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรถึงเป็นแบบนี้โอ้โห ยังกล้าเสลอนะครับท่านผู้ชมทายผิดหลายรอบอันนี้ประชาชนบอกออกมาอีกแล้วนะเนี่ยผมก็อยากจะเป็นกระบอกเสียงเฮ้ยให้รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยแล้วเป็นอย่างไรต่อยามสงบแล้วก็ลบกันเองนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจ ด้านสวหลายคนครับท่านอกหักนั้นเนี่ยขอพบประธานกกต.แฉลั่นครับท่านมีโพยคนผ่านเข้ารอบแจกผึบกลุ่มไลน์อะไรประมาณนี้ ก็ไม่รู้ว่าอีเป็นผือต่อนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องนี้ติดตามต่อไปครับท่านประชาธิปัตย์โผล่เดือดนั้นเนี่ยถล่มรัฐบาลหว่านเงินแบบ helicopter money ขุดมาสับกลับครับท่านประชาธิปัตย์จะรัฐบาลกู้เงินเป็นประวัติการณ์แซะหว่านเงินแบบ helicopter money นั้นเนี่ยอะไรประมาณนี้มันจะได้ดีหรือไม่อะไรประมาณนี้เฮ้ยได้ดีหรือไม่ผมไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่รู้เทศกาลแห่งความชิบหายได้ผ่านไปแล้วครับท่านตั้งแต่ตอนไหนเหรอเนี่ยเฮ้ยตั้งแต่44ลงไปนะครับท่านผู้ชมช่วงนั้นอาจจะอยู่ในช่วงแห่งความเรือหายครับท่านแล้วหลังจากนั้นล่ะจ้าไอ้พรรคเฮียนี่ก็ไม่ไอ้พรรคของหักสักกระเบือนี่ก็ไม่เคยชนะอีกเลยนะครับท่านผู้ชมส่วนเรื่องการที่จะถกงบประมาณอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดไม่ผ่านเป็นอย่างไรไม่ผ่านก็ต้องจบไกลนะครับจบไปนะครับท่านผู้ชมสำหรับรัฐสภาสำหรับสภาชุดนี้แล้วก็อะไรก็ว่ากันใหม่ครับท่านกูว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ ยังไม่มีข่าวอะไรเลยว่าทำไมวันนี้ข่าวมันน้อยวะเนี่ยอ๋อก็เจอดราม่าเรื่องเก่าผมก็อยากจะโชว์รูปม้าอรนภาเหลือเกินแต่ว่ากลัวจะไม่ผ่าน เซ็นเซอร์นะครับท่านอะไรประมาณนี้ซึ่งเป็นภาพที่เห็นแล้วจิตใจตึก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 ชอบใช่ไหมโอ้โห ไม่ขอ ไปไม่ถูกเลยนะครับท่านผู้ชมเอ้ย บัวไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้ยังไม่มีข่าวอะไรมาเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆผมสะใจอยู่อีกเรื่องหนึ่งครับท่านหลังจากที่ชวนหลีกภัยนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมมีอยู่บุคคลหนึ่งครับท่านรู้สึกว่าจะเป็นคู่ปรับกับชวนหลีกภัยมาชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวเขาชื่ออะไรจ๊ะรู้สึกว่าชื่อโกอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยแล้วก็อยู่ประชาธิปัตย์ด้วยส่วนตอนนี้อยู่อีกหรือไม่นะก็ไม่อาจแน่ใจยังไงก็ได้เว้ยอย่าให้สายของนายชวนเข้ามาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมสุดท้ายเป็นอย่างไรจ๊ะสาธิตวงศ์หนองเตยนะครับท่านผู้ชมพ่ายแพ้คาบ้านกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากไป ชนกับอะไรวะเนี่ยบุญเล้งโลสถาพรพิพิธนะครับท่านผู้ชมหรือว่าโกเล้งครับท่านก็น่าจะเป็นคนนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อจ๊ะอ๋อโกหนอนะครับท่านผู้ชมยิ่งไปกว่านั้นครับท่านประชาธิปัตย์แล้วก็ศึกเลือกตั้งอบจอะไรดังกล่าวนั้นเนี่ยที่เกิดการปะทะฝีปากกันไปมาจนนำไปสู่การแตกหักระหว่างสองตระกูลถึงขั้นโกหนอสมชายโลสถาพรพิพิธอดีตสสตังหลายสมัยและเป็นน้องชายของนายกบุญเล้งประกาศก้าวแท็กทีมกับใครสักคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้เอาง่ายๆเลยดีกว่าวันนี้ทำยังไงก็ได้เว้ยสกัดทุกวิถีทางเป็นอย่างไรต่อโอ้ยเด็กนายชวนสอบตกยับเยินคารูบ้านกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเขตหนึ่งที่จังหวัดตรังครับท่านรอบหน้านะเนี่ยผมอยากจะท้าชวนเหลือเกินกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยเห็นคุยว่าเรตติ้งดีหรือเปล่าวันนี้เป็นแฟนคลับบอกออกมานะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้ เฮ้ยอยากจะท้านายชวนนะเนี่ยให้ไปลงสสเขตไว้เฮ้ยถ้าเกิดลงสสเขตแล้วนายหัวชวนผมชนะในเขตหนึ่งจังหวัดตรังเนี่ยผมจะหยุดทำ YouTube 30 วันเฮ้ยหยุดทำสู่ YouTube 30 วันแล้วมันจะไม่มีอะไรนั้นเหรอโอ้โหผมหยุด30 วันนี้ หายไปเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม engagement ครับท่านต้องมาเริ่มทำช่องใหม่แล้วผมเชื่อเหลือเกินยังไงก็สอบตกนะครับท่านผู้ชมเหลือเกินแน่นอนกันเลยทีเดียวครับท่านเหลืออะไรจะเนี่ยเหลือเชื่อนะครับท่านว่ามันจะไม่ชนะอีกต่อไปหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้คุณให้โทษแล้วจะเรือหายแต่อยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้วันนี้มีคำไม่ค่อยสุภาพต้องขออภัยนะครับท่านผู้ชมพอดีเดือดเล็กน้อยถึงปานกลางขนาดนี้นี่ถ้ากำลังรับฟังข่าวจากที่ไหนนั้น ขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้สักเล็กน้อยจะดีเหลือเกินกันเลยทีเดียวขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน